อยากเก็บคะแนนได้ในทุกๆนัดครับ ไม่อยากแพ้เลยสักนัดเดียวว่างั้นก็จะพยายามทำให้ ผลงานให้ดีที่สุด สำหรับทีมครับ เรื่องของระยะเวลาในการพักแล้วก็จะมาเตะในวันเสาร์นี้ครับ เป็นเรื่องของการจบสกอร์ finishing ในจังหวะสุดท้ายครับผม แล้วก็เรื่องของการ การครองบอลอะไรนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผมก็จะให้ซ้อมใน ในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ไม่หนักมากครับ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกทีม เพราะว่าที่ผ่านมาเขาซ้อมกันได้ดี แล้วก็ทุกคนทำหน้าที่กันได้ดี รู้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนทำอะไร อาจจะมีผู้เล่นบางผู้เล่นที่จะอาจจะต้อง rotation กันเล่น ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทีมโปลิศ เทโร เอฟซี นะครับ ที่เราจะไปเจอก็เขาจะมีเรื่องของการเล่นเกมรับที่ค่อนข้างดีครับ ก็มีลูกกลางอากาศก็อย่างเช่น กองหลังฮอนนี่ครับ ที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ตัวเล่นกองกลาง เป็นเด็กที่มีศักยภาพ แล้วก็ มีเทคนิคที่ดีครับ ส่วนกองหน้าก็จะเป็น โรมูโลคาบาวใช่ไหมครับ แล้วก็ วูกุนยอง ก็มีความขยันครับ ในการเล่น เกมรับแล้วก็เกมรุกด้วยครับ อยากทำเก็บคะแนนได้ในทุกๆนัดครับ คือไม่อยากไม่อยากแพ้เลยสักนัดเดียวว่างั้น ก็จะพยายามทำให้ ผลงานให้ดีที่สุด สำหรับทีมครับ ก็จะได้เห็นเรื่องของความทุ่มเทของนักกีฬาครับ เพราะว่าเขา พร้อมที่จะเล่นในแมตช์เยือนอย่างนี้แน่อย่างเร็วๆนี้แน่นอนครับผม เพราะว่ามัน มันเป็นผลจากที่เราชนะมาในแมตช์ที่แล้ว แล้วก็ทำให้เขามีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น ก็จะได้เห็นในแมตช์ ที่จะเจอในวันเสาร์นี้ครับ เรื่องของความทุ่มเท ความกระหายที่อยากจะเล่นลงไปเล่นครับผม มาให้กำลังใจนัก football กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ